เรียบร้อย
โอ้ย เย้ เอาเสร็จแล้วเสร็จเลย
เซียนหรั่งมลายยาหยา
โอ้เสียบตา สวัสดีครับ ต้มเป็ดเปื่อยๆครับ
มาพบกับรายการเซียนลังครับผมวิถีชีวิตแบบมาลายยายอยากครับผมผมลังครับผม
ผมเร็วครับ
บิว
อ๋อผมบิวครับผม
ต้มเป็ด
ลูกเลยอะ ซื้อมา2 วันหักหมดแล้วน่ะกระดิ่งเนี่ย
รสชาติเหมือนเดิม
หักหมด เมื่อวานก็ทั้งวันเสียงกระดิ่งเนี่ยทั้งวัน
ใส่ผมชุดรถหลายข้าง
ชอบอะไรขนาดนั้นฟี่ ดูสิเนี่ย
สูตรใส่ผงหลายๆครับ
แทะหักหมดแล้วเนี่ย
ผมอยากเลย
ซื้อ2 วันเอง พังแล้ว
ต้องบอกว่าต้มเป็ดไปเปื่อยแล้วแสดงสีไหน
น่ารักอะ ก็น่ารักเลย แสบเอ้ย
สวัสดีครับผมเติมเช่นเคยครับ
ใครเป็นตัวแสบ
เช่นเคยครับ
เจนโอครับผม
นอนนิ่งเลยอะ
อยากรู้
ใส่จะชอบ
สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง EP พิเศษนะครับผมตอนรับลมหนาวนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงชุกชุมของ ปลาขอนนะครับ ปลาค่อนในภาษาไทยนี่คือ ปลาที่รวมกลุ่มอยู่ในที่น้ำขังน้อยนะครับผมนี่มีความรู้ เขากระสีไปเอาปลาขอนครับผมจะเป็นปลาขอนที่เป็นเขาเรียกว่าอย่างก่อนจุ่มใหญ่
รู้ตัวแล้ว
ใหญ่นะครับ
เป้าหมายรู้ตัว
ซึ่งเล่นกันไปนะที่มีประมาณ
รู้ตัวว่าโดนแอบถ่ายอะ ฟี่คิดไหมว่าแม่จะรำคาญเสียงฟี่เนี่ยฮะฟี่เขย่าทั้งวันเลย
ใจกันด้วยเหรอว่าพี่ต้อง
เนี่ยแล้วก็หักหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ผมมา
ซื้อมาเนี่ยแป๊บเดียว
โจโจ
เดี๋ยวมึงจะจำไอ้จำคนที่กระเทยได้ป่านนะ
ซื้อมาแป๊บเดียวหักหมด
ผมขึ้นเห็นเลยเพราะว่ายังเหมือนเราแม่
คุณไม่หัวบอกชิงแล้วต้องชิงไง